ถ้าหมุนกลับอ่ะมันก็จะ
ข้าง
พอออกถนนข้าง
เขียวสวยมากเลย
พอออกถนนข้างหมู่บ้านเหมือนเขาใส่ปุ๋ยแล้วเลยตรงเส้น นี่แปลงนี้ใส่เขียวมากเลย
อืม
นี่เขียวสวย หญ้าหรือข้าว ข้าวบอก เหมือนเขาใส่ปุ๋ยสวยเลย
บรรยากาศรอบหมู่บ้าน
บรรยากาศรอบหมู่บ้านนี่เป็นบ้านกับแม่
สวยมากเลย
เออบ้านกับแม่นะคะทุกคน อีกหนึ่งหมู่บ้านโรงเรียนใกล้เคียงโรงเรียนบ้านกระแม่
โรงเรียน
โรงเรียนของเรานะ มีหลายชั้นเลยอ่ะดูสามชั้นอ่ะ เลี้ยวไหนคะซ้ายหรือขวา
ขวา
เลี้ยวขวานะคะทุกคนมันเป็นเส้นข้างหมู่บ้านอันนี้เข้าหมู่บ้านแล้ว อันนี้จะเป็น ถนนในหมู่บ้าน พามาชมหมู่บ้าน กับแม่ บ้านแม่เลี้ยวขวาซ้ายใช่ไหม
ซ้าย
เลี้ยวซ้ายอันนี้เป็นถนนกลางหมู่บ้านแล้วนะ
จึกลุยโอ้ยหลัก
นี่ต้นหมากทำไมยืนต้นตายอะน้ำท่วมเหรอ
ต้นหมากมีสดานต้นหมาก
ต้นหมากเหลืองต้นยืนต้นตายเลย แสดงว่าน้ำ
ชอบมีอามกุฎ วน
กลางหมู่บ้าน
เจาะเวทนานั่นนี่
ทางซ้ายมือเป็นโรงเรียนของ โอ้ ประจำหมู่บ้านใช่ไหม
สวนยางพารา
สวนยางพาราเหรอ
<laughs>
ไม่ใช่ของส่วนกลางใช่ไหม ของเจ้าของคน เดี๋ยวจะถึงห้วยชะลังแล้วนะ ห้วยใหญ่สะพานข้ามห้วยชะลัง สะพานใหญ่สวยงาม นี่เราถึงสะพานแล้ว นี่นะข้างหน้านี่จะเป็นสะพานชะลัง สวยมากเลย นี่ ค่อยๆไปนะคะ หยุดมองซ้ายมองขวานะคะก็จะมีถนนตัดซ้ายขวานะคะทุกคน นี่ห้วยชะลังมาแล้วโอ้ยมีเรือด้วยตรงนี้สวยงาม ห้วยชะลัง นี่น้ำมีอยู่
มีเป็ด
นี่บรรยากาศดีมากเลย อันนี้ไปฝายน้ำล้น
เนี่ยสวยมากเลยพี่บุ๋มดูท้องฟ้า
กับแม่ เอ อท้องฟ้าเป็น อีกฝั่งหนึ่งมืดอีกฝั่งหนึ่งสว่างนะคะนี่ลงสะพานแล้ว
โอ้ยเกินบาป
เรือหาปลา ว้าวบรรยากาศดีม
ปลา
อะหมา
โอ้ยพวกนี้บอก
โอ
เออ้
เขาชวนกันมาเที่ยวสระน้ำนะนะมาจีบกันใหม่ๆแล้วสิเธอ
เออ มา มาเอาศพ
แต่ว่าแล้งอย่างนี้นะเขาน่าจะมาหว่านไว้นะนาปี ใส่ข้าวลอยเกษตรอะได้อยู่ มีสระบัวอยู่ตรงนู้นพี่เคยพาไปดูนะ
นี่ไอ้ ริงเวียนแจม
เวียนแจมแจม
อ่า
กอนแจมฮะ กอนแจมกอนแจมเหรอไม่ใช่กันแจมใช่ไหม
กรแจม
น้องกอนแจมนะคะพูดผิดนะหัวบุ๋มคลิปก่อนๆที่พูดไปนะไม่ใช่กันแจมนะคะน้องกอนแจมนะคะทุกคน โอ้ที่เห็นเขียวๆนั่นคือสวนยางพารา
รอเนา ฮะ
สวนยางพาราเด้อเขียวๆนู่นอ่ะ จะเป็นเนินตรงนั้นอ่ะโอ้ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้ยน้ำนู่นอ่ะน้องก็แจมนู่นอ่ะ น้ำเยอะอยู่
มาไกลกัน
เออ โอ้นี่เขาถมที่ไว้ปลูกต้นไม้ไว้ปลูกที่อยู่อาศัยนี่ต้นยางนานะเนี่ย ต้นยางนาเด้อทุกคน นี่ปลูกบ้านแล้วนี่ ปลูกบ้านหลังใหญ่เลยอ่ะนี่ขุดสระด้วยนะเป็นพวกหนองนาโมเดล สวยงาม
กัน
โอ้ยร้านค้าเนี่ยปลูกร้านค้านี่ไงไปลงไปหนองบัวสระบัวนี่สระบัวน่ะเห็นไหม
เราเจ๊
เขียวๆบัวอุ้ยคอกวัว คอกวัวใหญ่เลย
วัว วัวไอเทียบ
อุ้ยตรงนี้กำลังหวานยังไม่กำลังหวานใหม่ๆเลยเนี่ยรอยหวานใหม่ๆเลย ตรงนี้จะเป็นที่เนินนะคะน้ำท่วมไม่ถึงหรอกตรงเนี้ย ก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือจะเป็นยางพาราแล้วก็ ต้นไม้ปลูกต้นไม้ยูคา
แล้วให้ไป
ไปตากล้องนะคะ เครดิต พรทิพย์หน้าฮิรันกนกก็ไม่ใช่พรทิพย์บังเอิญนะคะทุกคน
เกี่ยวกะทิสวยนะ
สวยมากเลย
มีกระท่อมน้อย
ร่มรื่นมากเลยค่ะ ที่เราไปทางป่าช้าไหมป่าช้าเหรอ
เออหรือว่าเราจะออกนู่นเลย
ออกไหนอ่ะ
มันจะมีออก
ไปเส้นนี้นะคะกลางสวนยางพาราป่าช้า
ป่าช้า เราจะเข้าป่าช้า
แต่ว่าก่อนจะถึงป่าช้าเราก็ต้องผ่านสวนยางพาราก่อนร่มรื่นมากเลยตรงนี้เย็นมากเลยแล้วจะบอกว่ามันชื้นมากนะคะ
อย่าง
นี่กระท่อม
ไปกินยางนี่
กระท่อมกลางสวนยาง
อันนี้นะไปกับ ยาง มันแรงมากมันแรงมาก
มันแล้งมากดูสวนยางยืนต้นตายอ่ะเหลืองเลย
ไอ้ต้นยาง ตายหมดเลย ตายทาง สี่ไร่บ่ อะไรไร่
มันจะฟื้นไหมแบบเนี้ยยาย ไว้ยายมันจะฟื้นไหม
คุณไม่ได้ตายแล้ว
ตายแล้วฟื้นไม่ได้ใช่ไหม
ตายเลยเลย
ตายเลยเลย
เออ <laughs> ฟื้นไม่ได้ ตายเลยเลย
<laughs> นี่สวนยางยืนต้นตายนะคะ
เออ
ทุกคนมันแล้งนานนะคะ
ตายเลยเลย ฟื้นไม่ได้
ตายเลยเลยนะแบบเนี้ย ตายเลยเลยไหน
เออตายเลยเลยฟื้นไม่
<laughs> ตายเลยเลยไหน
ตายเลยเลย ไม่ได้
โอ้มีรถวิ่งผ่านอยู่นะเส้นกลางนา นี่ตรงนี้เขาตัดต้นยางพาราทิ้งหมดแล้วแต่ก่อนมันเป็นยางพาราเต็มเลย
เขาปลูกมันเขาปลูกโดงแล้ว
เขาปรุงโรงแล้ว
อ่ะดูตึก
<laughs>
ค่ะ
น้ำสระ
ดูตึก
น้ำสระมันลูก
ดูตึกภาษาเขมรคือน้ำนะคะทุกคนไม่ใช่ตึกสูงระตึกสูงใหญ่นะคะทุกคน
ลูกเลยสระ
สวยมากเลย
เออ อันนี้จะเป็นป่ายูคาสาธารณะนะคะป่ายูคาหมู่บ้านนะคะ
วัดค่ะ วัดค่ะ
ของวัดนะคะเป็นของวัด ก็ ห้ามขายด้วย
สวนสาธารณะ
เออ สวนสาธารณะป่ายูคา
โอ้ ยสาธารณประโยชน์
ป่าสาธารณประโยชน์แต่ปลูกต้นยูคา แล้วก็มีเห็ดด้วยนะตอนนั้นก็มาหาเห็ดที่นี่เลย
เห็ดยังไม่ขึ้นมันแห้ง
เห็ดยังไม่ขึ้นนะคะยายทำไมเห็ดยังไม่ขึ้น
มันแห้ง
มันแห้ง
ฝนตกจะขึ้น
สาธารณประโยชน์ เส้นถนนเส้นรอบป่าเลยฝั่งซ้ายมือจะเป็นปลูกมันนะคะปลูกมันสำปะหลังเป็นยกร่องปลูกนะคะแล้วก็จะมีข้าวด้วย หว่านข้าวด้วย
เนี่ย ป่ายูคาเต็ม
ป่ายูคาเต็มต้นใหญ่ๆแล้วนะคะโอ้นี่ถ้าขายจะได้เป็นล้านไหม
อุ้ยหลายล้าน2
ถึง
ล้าน
นะ2 ล้านจะเป็นของวัดใช่ไหม เป็นเอาของวัด
อ่ะ
ถ้าขายก็
อย่านอกเรื่อง
อ๋ออย่าเราเรื่องอัดอยู่เหรอ นี่บ้าน
บ้านคุณหมอ
คุณหมอเหรอคะ
อืม
คุณหมอไหม
บ้านคลินิกอยู่ตรง อบต คลินิกชนทิชา
เหรอ เหรอบ้านคุณหมอเหรอ
สวย
บ้านคุณหมออะไรนะ ต้นริกคือต้นอะไรต้นตะเคียนเหรอ
นี่ต้นอะไรพี่เขาเรียกต้นอะไร
ต้นกระเยวอง
เนี่ยเขาเอาไป
สบู่ดำ
ทำไอ้นี่ไม่ทำไอ้เนี่ยพี่
ทำอะไร
ย้อม
ทองหลางทองหลาง
ย้อมเสื้อมะเกลือไงเป็นส่วนผสมอ่ะ
อ๋อต้นมะเกลือ อันนี้ก็ต้นอะไรนั่น
ต้นกระแยมอง
เยวองนะคือสบู่ดำเขาเรียกสบู่ดำ
เหรอ
นี่สระน้ำสาธารณประโยชน์ประจำหมู่บ้าน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยควาย
ควายลอยคอ
ควายลอยคอ คน นี่ยายเลี้ยงควาย
ยายบุญ
<laughs> ยายบุญ
ยายบุญยายพลัด โอ
ยาย้ทุมมา
ปวดตรงเนี้ย
<laughs>
เออ
ยายเลี้ยงควายอ่ะ
ยายทุมมา
บัวมันจะได้
ไปทางไหน
ไปทางเกิด
ไปทางก่อนนะคะเราจะไปผ่านถนนป่าช้า
เออไปทางเกิดเลย มัน
ป่า
ถ่ายรูปเนี่ย เอาเนี่ยดักคิวถ่ายรูปอยู่
คนป่า
นี
บัวมัน่ได้บัวมันได้
เตาถ่าน นี่เตาถ่าน
ไปหาสามี
ใช่
ที่ไข่
เขา
อุ๊ยปลูกมัน
ไอ้สุกมอง
ไปไซตรีเหรอ
ไอ้ที่
โนบ้านเรา
ถนนว่า ทางป่าช้านะเราจะไป
รอบป่าช้า
ทางข้างๆรอบป่าช้านะทุกคน
รอบไปเช้า
ทางรอบป่าช้านี่โรงฟางโรงเก็บฟาง ทางไปป่าช้านะคะ ก็ช่วงนี้ก็มืดๆแล้วนะคะใส่แว่นดำยิ่งมืดเลยค่ะ
<laughs> ชมพูไม่ใช่เหรอ
ชมพูไม่ใช่สีดำเลยอันเนี้ย มืดเลย นี่ทางไปป่าช้าบ้านเรานะคะ
สระ ไปปาเบีย
สมัยก่อน
สระยายเวียน
นี่สระยายเวียน
สระใหญ่เวียน โอ้ยมันตายแล้วนี่
นี่ไงข้าวยายเวียน
ข้าวยายเวียนก็งามอยู่ไง
เขาตายแล้ว
มาซ่อมแป๊บเดียวเลย
ปลิงโมเวก็รู้ว่าทาปลิง
นี่กระท่อมนั้นกำลังนะ
อุ้ยวัดศาลาวัดเรา
สลาวัด
สารวัตรบรรยากาศ
ดะให้สูงๆให้เห็นสวยๆ
นี่ถนนป่าช้ามาถึงแล้วนะคะถนนนี่คือป่าช้าเก่านะ ก็ยังใช้อยู่นะตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ป่าช้าแต่ว่าจะไม่มีการฝังแล้วนะคะจะมีส่วนมากจะเป็นการเผา
เรามาต้นนี่นะ
เพราะว่าเมื่อก่อนจะฝังอยู่
จ้ะ นี่ เราเรียนมาเต้าบ้าง
แต่ว่า ตอนนี้
ดักยืนจ้ะ
ไม่ได้เผาไม่ได้ฝังแล้วเป็นการเผา
เราดักยืนจ้ะเรายืน เต้าบ้าง
รอลองเรากี่
กีบานะ เรียนเลยถาบันมาได้จบ บ้าง
นี่ดูป่าช้าฝั่งนี้นะฝั่งขวามือจะเป็นป่าช้านะ
ตัว ตามได้
ป่ารกชัด คือก้าวขาไม่ลงเลยนะคะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็น
มีห้องน้ำด้วย
มีห้องน้ำ
นำไป
มีอุ้ยมี
ควายเยอะแยะ
ควายเยอะมาก เป็นโหลเลย
นี่เราจะไปวัดแล้ว
นี่เข้าหมู่บ้านแล้ว บ้านเราสวยมากเลยตรงนี้
แอบถ่ายบ้านนะแอบถ่ายบ้านดูแอบถ่ายบ้านฝั่งซ้ายมือนะสังเกตบ้านฝั่งซ้าย นี่เพิ่งจะสร้างเสร็จนะขึ้นบ้านใหม่เมื่อไม่นานมานี้นะคะ เนี่ย 2-3 เดือนที่ผ่านมา